ก็ดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง เอาขอดูเลขครับ ใจมากเลยครับใจมากเลยเอาเลขมา ยี่ห้าด้วยนะ ที่ว่าพระน่าจะเล่นไม่ถึงมั้ง โอเคนะจบนะ มาครบเลย พี่มึงจะตามชีวิต ถ้าเกิดจะขายให้ดีราคาดีต้องขายของเออเดี๋ยวพี่เดินไปหาไว้มีทีเด็ดให้เว้ย สวยๆเลยแม่งมีบัตรมาใบครบเลยเออเดี๋ยวไปเจอกันที่ตู้แม่งโคตรสวยเลยว่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับสนามพระเครื่อง เอส ซี สายใต้ วันนี้วันจันทร์นะครับเป็นวันตลาดนัดก็ดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างไปกันเลย นี่เราพาเขาของเตยนะเนี่ยขายเข้าเยอะ เอาขอดูเนี่ยนะ นี่ใจมากเลยครับใจมากเลย เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ สามพันได้ไหมครับสามพัน น่าจะขายไม่ถึงมั้ง เลขครับตัวเลข ตัวเลขมา ยี่ห้าด้วยนะ ห้า ได้ แต่ดอกดอกแรกโดนเลยนะไตรมาสนะวะ มีอะไรอีกนะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ดูกัน เฮ้ยร้อยปีเหรอสมเด็จ จากไหนจาก อันนี้พิมพ์อะไรอ่ะ มีบัตรครบเลยใช่ป่ะ แพงปะ เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ เปิดเอา เก่งนะแสนหนึ่งแสนหนึ่งเลยเหรอ ที่ว่าพระน่าจะเล่นไม่ถึงมั้ง ได้เท่าไหร่อ่ะสภาพนี้เอาสักห้าหมื่นเลยมั้ย เออเพราะว่าพระมันไม่ได้ถือว่าสวยมากแต่สวยมันสวย เอาเอาแสนอ้วนเลย ได้ครับ ไม่นะเดี๋ยวนะพี่ขอดูนิดนึง แสนห้วนเหรอเอางี้เอาอีกคำแล้วกันหกหมื่นแล้วกัน เพราะว่าพี่ซื้อไปพี่ต้องเหลือกำไรนิดนึง แปดสิบห้าได้ไหมครับ แปดสิบห้ามันดูแบบราคาที่มันเยอะไปเอางี้ดีกว่าแบบกลมๆเลยนะเจ็ดสิบแล้วกันที่พี่ซื้อ เจ็ดหมื่นนิดๆแล้วกัน
เอาได้พี่
ไปขยับนิดนึง
ได้พี่จัดจัดจัด
นี่นะจบนะ พี่โอนเข้าบัญชีให้
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับที่แบ่งปัน โอเคบัญชีเดิมนะ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่วันนี้ ได้เสียงโตมาไว้ซื้อรุ่นเมื่อกี้ นี่เยี่ยมือสั่นเลยดูดิ เสียงโต มามาครบเลย เยี่ยมือสั่นเลยดูดิ แต่ว่าพระเนี้ย แม่งคนซื้อมีไม่กี่คนหรอก แต่ว่าถ้าร้อยปีนะ ต้องคิดถึงน้องชาย อานนท์เดี๋ยวดูดูฟอร์มพระดูฟอร์มพระก่อน ฟอร์มพระ ถ้าเกิดจะขายให้ดีราคาดีต้องสายตรงเลยอานนท์นครสวรรค์ ถามเลย หรอ อานนท์ อยู่ไหนวะเนี่ย เอออยู่ตู้เหรอ เออเดี๋ยวพี่เดินไปหาเว้ยมีทีเด็ดให้เว้ย เมื่อกี้ซื้อเสียงโตมาองค์หนึ่งว่ะสวยๆเลยแม่งมีบัตรมาใบครบเลย อยู่ตู้ปะล่ะ เออเดี๋ยวไปเจอกันที่ตู้แม่งโคตรสวยเลยว่ะแม่งต้องขายมึงอะขายคนอื่นไม่ได้ เออเออเดี๋ยวเจอกันที่ตู้ แค่นี้แค่นี้เออ นอน
ได้ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยมือสั่น เด็กแล้วกัน อ่ะนอนนะ มีใบด้วยใบครบเลยใบครบเลย มีใบด้วยเป็นไงขายพระ
จริง สายตรง เรื่องนี้เต่าได้สมเด็จแล้วเหรอ
อ้าวต้องเอาดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่ฟังราคาก่อนก่อนบอก
ยี่สิบสองได้ไหม
หกสิบสองสิบสอง
สองแสน
สองสิบสอง
นี่ เนี่ยเสียงโตเขาหมดราคาอ่ะ ผมก็ไม่รู้กูก็ฟังเขามาอีกทีนึง
ทำการบ้านมาดีนี่หว่า
นั่นแหละไม่เราก็ดูไงว่าเฮ้ยเราจะขายราคา
มือกล้องนะ
ก่อนที่จะแค่ขายไม่ยกขากันนิดนึง
ผ่าน
ไม่ได้ บอกแล้วน้ำสวยอนนท์
ไม่ได้จับพระนะ ไม่ได้ไม่ได้บอกตรงนะ
นิดเลย ของอย่างของที่ว่าไม่แพงหรอก ไม่แพง เฮ้ยมึงอย่าดูนานเดี๋ยวเก๋มันเนี่ยเหี้ย ว่า
นี่ไม่ได้ดูว่ารู้ว่าไม่รู้
เออ แค่ มีรอบหรือเปล่า อย่าดูนานพี่ตกใจเก๋บอกว่ามีใบไงพี่จะได้ออก
ถือสองใบเลย
เออนี่อ่ะ
แล้วสองสองสองใบนี้ผมเป็นแอดมินอยู่กูเป็นเจ้าของ
นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดสมบัติที่หาง่ายเลิกเองนะ
เป็นแอดมินกลุ่มอยู่ด้วยเลยทั้งสองใบเลยนะ
นี่ มือสั่นเลยนะบอกแล้ว มันไม่ได้หาง่ายเว้ย
ของไปบ้าน
ไม่ถ้าเราจะขาย เราจริง
ไก่ว่า
เลขเด็ดเลข
แสนสอง
โอ้ยโดนเฮียสายตรงเสียพี่หมด เอาเอางี้
อันนี้ต่อ
เอายี่สิบแล้วกันเอา เอาเรื่องต่อไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้หรอก ขาไม่เสียงโตคอแข็งเลยนะ แล้วคอยี่ เรื่องว่าเรา ได้ นะมือสั่นบอกแล้ว เออมึงก็บอกเสียงนี้เลย
แสนสามอ่ะ
มึงจะต่อหรือที่กูเปิดตกใจต่อกูมึงต่อกูจะแตกไม่ได้พระมันสวยเอางี้สิบเก้า สั้น นี่เรื่องสวยแล้วเก้า มึงจะต่อนานในคนใจไม่ดียี่เห็นไหมเจ๊
เฮ้ยสองพันเจ๊พามันแท้ดูง่ายอยู่แล้วมองมันมาแต่ไกลเลย
นั่นแหละ
และที่สำคัญบัตรบัตร
มีไปด้วย แต่เก๋นี่ถ้าเกิดเก๋นี่ถึงขั้นสมาคมใหญ่เลยนะบอกให้
บัตรรับรองด้วย
ดีๆ
คำเดียว
อ่ะ
แสนเจ็ด
ขอน้ำสักพันไว้เหี้ย
แสนเจ็ด
เอาไปพันหนึ่งแล้วกัน
แสนเจ็ด
เหี้ยแม่งแข็งไอ้เหี้ยพันหนึ่งก็ไม่ให้
เจ็ด จบ
อาจบให้แต่เจ็ด บัญชีเดิม
เจ็ด
ซอยเดิมดูเรื่องดูมานี่พระสวยแขวนนครสวรรค์เท่านั้น
รับจบให้ทุกระบบอ่ะ
เออตรงนี้
เอาโอนเรื่องเงินสด
โอนเลยต้องเลย ต้องเลย หรือขายจริงจังเราไม่ได้แบบเอาเนม สายตรงเนี่ยนครสวรรค์นี่แม่งรู้อยู่แล้วแม่งร้อยปีของเขาเลย นี่กดมาในมือสั่น
เลขบัญชีเลขบัญชี
ศูนย์เจ็ดสาม สอง
โอนสองสองรอบนะ
ได้ดิได้ดิ
กสิกรนะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
สองสี่แปด
สองสี่แปด
หกหนึ่งสามห้า
หก
สามห้าครับ กสิกรไทย
อันนี้เดี๋ยวโอนไปเจ็ดหมื่น
มาได้ เออเช้านี้เว้ยใจนิดๆนึง
ร้อยเรียบร้อย
โอเครู้เรื่อง
โอเค
ไป
โอ้ย
รู้เรื่อง ดีมากขอบคุณมากครับ เช้านี้ครับดีลงานจบก็กำไรบางๆสำหรับวงการพระเครื่องนะครับมีอะไรให้เราเห็นอีกมากมายแต่แท้ที่จริงแล้วนั้นต้องมีพวกฝูงที่ดีมี การศึกษาในพระเครื่องที่ค่อนข้างแข็งแรงไม่งั้นคุณจะมาซื้อพระในราคาที่มันเป็นแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จค่อนข้างยากแต่ถ้าคุณมีพวกมีฝูงที่ดี เคสแบบนี้เกิดขึ้นได้ไม่ยากครับฝากไว้